พี่ฝนอยากกินขนมอร่อยอร่อยสักนิดนึงอ่ะนะ
งั้นพี่ฝนก็กินเลยดี
อื มรสชาติดีชะมัดละโอ้กินขนมกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วอยากกินของหวานอีกอ่ะ
อ้าวแล้วฉันยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ฮะพวกเบ๊กยังไม่ได้กินงั้นเหรอ
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนพี่ฝนจะรู้อะไรมาบางอย่างโอ้รู้แล้ว
อะไรอ่ะพี่ฝน
วันเนี้ยเขามีอัปเดตใหม่อีกแล้ว
อัปเดตอะไรมาใหม่อีกแล้ววันนี้
ที่ร้านที่ร้านเกมน่ะเขาแจกอะไรบางอย่างจะต้องรีบไปรับแล้วล่ะ
ฮะไปรับของที่ร้านเกมได้งั้นเหรอ
ใช่แล้วเขามีแจกอะไรบางอย่างแต่ว่าจะต้องตามหาความลับให้เจอด้วยนะ
เราจะตามหาความลับที่ร้านเกมได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ไงเจอแล้ว
เจออะไรพี่ฝน
ชานมไข่มุก
ไหนชานมไข่มุก
นี่ไงอยู่ข้างล่างนี่เขาแจกทุกคนเลยนะขอบอก
ใช่แล้วล่ะครับแจกชานมไข่มุก
อืมรสชาติดีชะมัดปุ๊กปิ๊กกับโบ้ก็กินด้วยกันนะ
บูบูบู
อืม อร่อยมากเลยอะ
โอ้ยพี่เอกได้ชาเขียวอร่อยจังเลย
พี่ฝนได้อันนี้มาชานมไข่มุกรสสตรอเบอรี่
ฮะรสสตรอเบอรี่ด้วยเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนชอบกินสุดๆไปล่ะ
ไหนๆก็มาเที่ยวที่นี่แล้วพี่เอกอยากไปเล่นน่ะ
ฮะอะไรเดี๋ยวก่อน มีของรางวัลมาใหม่ด้วยนะเนี่ย
มีอะไรมาใหม่อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าอยากจะได้ของรางวัลแล้วก็เราจะต้องได้ตั๋วมาเยอะๆก่อนนะ
งั้นพี่เอกฝากถือของก่อนเดี๋ยวพี่เอกจัดการเรื่องตั๋วให้
ฮะจริงเหรอ
นี่เลยฝีมือการขับรถของพี่เอกนี่ระดับเทพเจ้า
ระดับเทพเจ้าเลยเหรอ โอ้โหถ้าอย่างนั้นแล้วก็สตาร์ทแล้ว
<laughs> นี่หลบกองฟางหลบน้ำ
ฮะหลบกองฟางหลบโคลนด้วย
นี่หลบเพื่อนด้วยต่างหาก
โอ้โหสุดยอดไปเลยคะแนนขึ้นเต็มแล้วอะ
อ่าฮะเดี๋ยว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 พี่ฝน
อะไรเหรอ
พี่เอกจะทำ high score
high score คืออะไรอะ
คือคนที่มีสกอร์สูงที่สุดไง
โอ้โหสูงที่สุดในกระดานนี้นะเหรอ
ใช่สูงที่สุดในการเล่นเกมรถแข่งอือหือ
โอ้โหโอ้โหหลบหลบให้พ้นเลย
อือ อือหือเอออ๋อ
อืมโอ้โอ้โห น่าเสียดายจังเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ขึ้นมาสูงที่สุดแล้วแหละเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเห็นเขาบอกว่าเราจะต้องมีตั๋วทั้งหมดหนึ่งร้อยใบเราจึงจะสามารถไปแลกของรางวัลชิ้นใหม่ได้นะ
แค่ร้อยใบเองเหรอ
ฮะแค่ร้อยใบหมายความว่าไงอ่ะ
เออ เออเออเออตอนนี้ได้กี่ใบแล้วอะ
หนึ่งสองสามเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนยังไม่ได้นับขนาดนั้นค่อยๆเอาใส่เข้าไปตรงนี้
งั้นเอาอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กบอช่วยฉันนับหน่อยนะ
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
งั้นฉันใส่ทั้งหมดนี้เลยก็แล้วกันนะ
หกสิบเจ็ดแล้วอะ
เออเดี๋ยวก่อนไปหามาเพิ่มดีกว่า
เมื่อกี้พี่เอกขับรถไปอีกตอนนี้เมื่อยขาแล้วเนี่ย
เมื่อยขาแล้วเหรอ
โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้
ครบแล้ว
ของรางวัลอะไรหล่นลงมา
นี่ไงของรางวัลชิ้นใหม่ที่เขาบอกเรามา
อย่างเท่เลย ยู เอฟ โอ คุณกบ
กบอวกาศงั้นเหรอ
ใช่แล้วกบอวกาศอย่างเท่เลยพี่ฝน
อู้เท่มากเลยนะเนี่ยโอ้โหแบบนี้ของรางวัลชิ้นใหม่เพื่อนๆอย่าลืมมาทำกันนะจ๊ะ
แล้วเราจะไปหาความลับอะไรต่อเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเห็นเพื่อนบอกมาว่าที่นี่นะนะอืมเขามีความลับอะไรบางอย่างอยู่ในกล่องด้วยล่ะ
อะไรอยู่ในกล่องมันเต็มไปหมดเลยมีแต่กระดาษ
อืมปุ๊กปิ๊กเขาว่าไงมั่งนะ
เขาบอกว่ามีกรรไกรแปลกประหลาดหนึ่งอันที่สามารถตัดได้เกือบทุกอย่าง
จริงเหรอ
ตัดจดหมายเลยได้ไหม
กรรไกรแปลกประหลาดงั้นเหรอ
บูบูบู
ฮึเดี๋ยวก่อนนะ ว้าวไม่เคยเจออะไรแปลกประหลาดแบบนี้มาก่อนใช้กรรไกรตัดซองจดหมายแล้วออกมาเป็นออกมาเป็นดอกกุหลาบแล้วก็อมยิ้มรูปหัวใจ
พี่เอกว่ามันตัดได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนลองตัดใหม่ดีกว่าโอ้นี่ไงจริงด้วย
ได้เฉยเลย
โอ้สุดยอดไปเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนมีความคิดอะไรดีๆแล้วล่ะนะ
พี่ฝนจะให้ทำอะไรอ่ะ
ตัดกระดาษตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวพากรรไกรกลับบ้านด้วย
ฮะพากรรไกรอันนี้กลับบ้านเหรอ
ใช่แล้วก็เห็นเขาบอกมาว่ากรรไกรอันนี้ตัดอะไรก็ได้อย่างที่เราต้องการ
สามารถเอาไปทำงานประดิษฐ์แบบสุดขั้วได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่ได้หรือเปล่า
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือดอกไม้
ดอกไม้เนี่ยนะ
ใช่พี่เอกลองตัดให้ดูหน่อยเร็วเข้า
เออมีแบบให้ตัดเป็นแบบเนี้ย
ฮู้ ฮู้ว้าวปุ๊กปิ๊กบอดูอะไรนี่เร็วเข้า
ฉันว่าตัดยังไงให้ออกมาเป็นอย่างนั้นได้
โอ้ดีชะมัดเลยอ่ะ
เออกระดาษมีนิดเดียวแต่เราตัดได้เยอะมากเลยนะ
โอ้กรรไกรมหัศจรรย์
โอ้โหกรรไกรมหัศจรอหันกรันยอ
กรรไกรมหัศจรรย์
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเหรอ
อันเดียวกัน
เดี๋ยวโอ้โหน่ารักมากเลยเดี๋ยวก่อนนะมีความคิดอีกแล้ว
คิดอะไรอีกแล้วเนี่ย
ตัดกระดาษมาสวยขนาดนี้เรามาประดับตกแต่งเป็นฉากถ่ายรูปกันดีกว่า
มันไม่ได้มีงานแต่งในวันนี้นี่
ไม่เป็นไรเราจะมาถ่ายรูปสติกเกอร์เป็นที่ระทึก
อ๋อเราแค่จะถ่ายรูปสติกเกอร์อย่างเดียว
ถูกต้องเลยถ่ายเป็นที่ระทึกกันดีกว่านะโบ้ปุ๊กปิ๊ก
บู บูบูบู
มา มาทางนี้เร็วเข้า
อะ
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามแชะ
เอาบังหน้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเหยียบให้ก็แล้วกันนะมาเอาใหม่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าแชะ
โอเคสวย
สวยแล้วใช่เปล่า
ฮะรูปออกมาแล้ว
วิ ว้าวอย่างน่ารักเลยอะ
แล้วฉันหายไปไหน
เอาโบปุ๊กปิ๊กหายไปไหนนะเมื่อกี้นี้นะ
บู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 
โบว่าไงหรอ
ก่อนนายนั่นแหละที่บังฉัน
เดี๋ยวงั้นเอาอย่างนี้กรรไกรนี่มหัศจรรย์มากเลยพากลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเนี่ยอะไร
อะไรนะเมื่อกี้เราตัดอะไรอ่ะ
ตัดกระดาษธรรมดาได้เป็นโมเดลอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่กระดาษเป็นขวดพลาสติกนี่นา
เหรอเอาขวดพลาสติกอันเล็กๆอ่ะ
ใช่แล้วเป็นขวดพลาสติกอันเล็กๆเงาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อืม ฮะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
พิซซ่ากล่องพิซซ่า
กล่องพิซซ่าเออมีความคิดแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เอากล่องพิซซ่ามาตัดด้วยไหมอ่ะ
ตัดแล้วไม่ได้พี่ฝน
ตัดไม่ได้หรอ
อืมเป็นบางอย่างละมั้ง
อันนี้นี่นี่อันนี้กรรไกรเฮ้ย
กรรไกรอันนี้อะไร
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอา ข้างในข้างในช่องเล็กๆตรงนี้มีความลับ
มีริบบิ้นอยู่อ่ะ
มีริบบิ้นลองตัดให้พี่ฝนหน่อยเร็วเข้า
ตัดอยู่นี่ไง
โอ้ น่ารักจังอ่ะ
เออเอามาใส่หัวได้ด้วยนะเนี่ย
ไว้สุดยอดไปเลยแล้วที่นี่มีความลับอะไรอีกหรือเปล่า
เขาบอกว่าเราสามารถนอนในเปลเด็กได้อะ
นอนในเปลเด็ก
เออ
นอนยังไงอ่ะ
เราต้องเป็นเด็กก่อน
อ๋อนี่เราจะต้องปรับตัวเราให้กลายเป็นเบบีก่อนงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะพี่ฝน
อ๋อเป็นความลับอีกหนึ่งอย่างที่เขาบอกมาว่าเราสามารถขยับเตียงเบบีได้ว่างั้นเหรอ
น่าจะเอากลับบ้านได้เลยนะ
ฮะกลับบ้านได้เลยเหรอ
แต่ก่อนอื่นขอปรับตัวก่อน
นี่พี่ฝนจะเป็นเป็นเบบีสีลุง
ฮะขอนอนมั่งดิพี่ฝนนะ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวจริงขอพี่ฝนนอนก่อนไม่ได้เหรอ
เอาแล้วพี่เอกจะนอนตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะนอนกันคนละตา
ไม่เอาอ่ะงองแงงองแง
งองแงทำไมไงพี่เอกก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวนอนกันคนละตา
โอ้โหอะไรกันเนี่ยเด็กๆร้องไห้อีกแล้วเหรอเนี่ย เออ
เสียงงองแงชะมัดเลยนะเนี่ยเสียงดังเสียงดัง
อ่ะอ่ะอ่ะลำบากเจเวนเดย์คนสวยอีกแล้วอันนมไปกินนะจ๊ะ
โอ้โหวันนี้เจ๊วันเดย์มาเลี้ยงเราอีกแล้วสุดยอดไปเลยน่ะ